อัดวิดีโอนะคะ ค่ะ มาออกกำลังกายนะคะวันนี้ ออกกำลังกายค่ะ ไปสามรอบมีรอบที่สี่แล้ว นะคะอยู่ใกล้ๆวัด นี่มืดแล้ว มืดแล้วค่ะ วัดนี้สวยนะ ใครๆยุ่มให้ดูหน่อยโอเคมีวัดนี้สวยนะ กำลังสร้างใหม่ กำลังสร้างใหม่ โอเค กลับมากลับมา มีสระน้ำด้วย นะมีสระน้ำด้วยมืดแล้ว ตอนนี้ประมาณหกโมงเกือบทุ่มแล้วค่ะเนี่ย โอเคนะคะ